ห้องนี้
Frank, you wanna greet everyone?
สวัสดีครับทุกๆท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งานแถลงข่าวออนไลน์ ONE Lumpinee หนึ่งสองหก ครับ ผมแฟรงค์จะทำหน้าที่เป็นพิธีกรในวันนี้นะครับ แน่นอนครับในรายการ One Friday Fight หนึ่งสองหก เราก็ได้จัดเต็มอีกครั้ง ด้วยคู่มวยระดับโลกมากมาย หนึ่งในนั้นก็คืออดีตแชมป์โลก ONE คิกบ็อกซิ่งรุ่นฟลายเวทที่ยังคงรักษาสถิติไร้พ่ายได้อย่างอิเลียสเอนาชีซึ่งจะมาโคจรพบกับแชมป์โลก ONE มวยไทยรุ่นแบนตัมเวทอย่างนาบิลอานาน โดยคู่นี้จะชกกันในกติกาคิกบ็อกซิ่งครับ นอกจากนี้ยังมีคู่ที่แฟนมวยตั้งตา ตั้งตารอคอยนั่นก็คือการรีแมตช์ระหว่างยอดเหล็กเพชรและป้อมเพชรครับ ที่การชกครั้งล่าสุดของเหล็กยอดเหล็กเพชรเป็นฝ่ายชนะคะแนนไปอย่างไม่เป็นเอกฉันท์ทำให้แฟนๆเรียกร้องให้การมีการแก้มือกันครั้งหนึ่ง และทั้งคู่ก็ได้โอกาสกลับมาเจอกันในค่ำคืนวันศุกร์นี้ครับผมสำหรับใครนะครับผมที่เข้ามาในการแถลงข่าวของเราแล้วนะครับผมท่านสามารถที่จะส่งคำถามเข้ามาโดยตรงได้ โดยการกดปุ่มยกมือครับ ทีมงานของเราจะเปิดโอกาสให้ท่านนั้นได้ถามคำถามโดยตรงกับนักกีฬาครับ Ladies and gentlemen, welcome to our virtual press conference for One Friday Fight one hundred twenty-six. I'm Frank and I'll be your host for today. For anyone who would like to send your question, please use the raise hand button in the Zoom application and our staff will give you a chance to ask your questions directly. We will begin shortly with Yodlekpet and Pompet. โอเคครับ สวัสดีครับยอดเหล็กเพชร สวัสดีครับป้อมเพชร สวัสดีครับยินดีต้อนรับทั้งสองคนเข้ามาสู่งานแถลงข่าวของเรานะครับผมแน่นอนครับผมหลาย ๆ ท่านก็คงได้ทราบดีอยู่แล้วว่านี่เป็นการรีแมตช์ที่ทุกคนรอคอยนะครับสำหรับคำถามแรกนะครับ เราอยากจะถามยอดเหล็กเพชรก่อนนะครับผมจากสำนักข่าวเดลินิวส์ครับคำถามก็คือจากการชกครั้งล่าสุด ตัวของเรานั้นตัวของยอดเหล็กเพชรนั้นได้ชนะป้อมเพชรด้วยผลคะแนนไม่เป็นเอกฉันท์คิด ว่าในการชกครั้งนี้จะมั่นใจได้อย่างไร
Recording in progress.
ว่าตัวของยอดเหล็กเพชรจะสามารถชนะขาดได้ครับ
โอ้ไฟต์นี้ก็ยังก็ไม่แน่ใจครับว่าลูกเกมมันจะออกยังไงครับผมไฟต์นี้สำหรับไฟต์นี้ครับแต่ว่าผมคิดว่าสนุกกว่าไฟต์ที่แล้วแน่นอนครับ
โอเคครับผม เราไปคำถามที่สองครับสำหรับป้อมเพชรนะครับจาก เอส เอ็ม เอ็ม Sport ครับ ครั้งที่ผ่านมาครับ ตัวป้อมเพชรครับได้สู้แบบดุเดือดสุดๆ แต่สุดท้ายแพ้ไปแบบเฉียดฉิว โดยคะแนนเป็นการแพ้โดยคะแนนไม่เอกฉันท์ถ้าครั้งนี้ตัวป้อมเพชรสามารถชนะได้ มันจะมีความหมายอย่างไรบ้างต่อตัวป้อมเพชรครับ
ก็ถ้าครั้งนี้ชนะได้ก็สำคัญมากไฟต์นี้ เพราะว่าจะได้พิสูจน์ให้ทุกคนเห็นครับ
โอเคครับผมขอบคุณมากครับ เดี๋ยวเราไปคำถามถัดไปครับสำหรับยอดเหล็กเพชรนะครับ ในไฟต์ที่ผ่านมาครับยอดเหล็กเพชร ถึง ในครั้งที่แล้วเนี่ยครับผมถึงว่าเราจะชนะแบบไม่เป็นเอกฉันท์ไปนะครับ ตัวยอดเหล็กเพชรแต่ถือว่าเป็นไฟต์แห่งปีเลยก็ได้ คิดว่าในครั้งนี้ครับ ตัวยอดเหล็กเพชรจะ ทำให้ไฟต์นี้ดุเดือดได้เหมือนครั้งที่แล้ว หรือจะมีอะไรเปลี่ยนไปบ้างครับสำหรับยอดเหล็กเพชร
อ๋อไฟต์นี้ก็ผมว่า เดือดกว่าไฟต์ที่แล้วแน่นอนครับ เพราะว่าเกมไฟต์ที่แล้วก็เดือดมากพอแล้ว ไฟต์นี้ก็ต้องเดือดแน่นอนครับผม
ตัวของยอดเหล็กเพชรเองมีอะไรที่อยากจะเอามาเซอร์ไพรส์หรือมาโชว์ให้ทุกคนได้เห็นสิ่งที่เปลี่ยนไปเกี่ยวกับยอดเหล็กเพชรในครั้งนี้ไหมครับ
ผมผมก็เตรียมความพร้อมมาสู้ทุกทุกอย่างครับผม เพื่อให้อยากให้ มันสนุกครับอยากให้เกมมันดูเดือดด้วยครับ
ครับคำถามเดียวกันครับป้อมเพชรในครั้งที่แล้วก็ถือว่าเป็นไฟท์ที่สนุกมากๆในครั้งนี้ครับตัวป้อมเพชรเตรียมตัวมายังไงมีอะไรจะแตกต่างไปจากไฟท์เดิมไหมครับ
ก็น่าจะเป็นสไตล์เดิมครับผม แต่ว่าไฟต์นี้ก็ จะปักหลักสู้ตั้งแต่ต้นต้นยกเลยครับ
โอเคครับเรามีคำถามจากสื่อนะครับทางสนุกอยากจะกดมือเข้ามาถามครับสามารถถามคำถามได้เลยครับ
ฮัลโหลครับอยากสอบถามว่าอย่างไฟต์ล่าสุดของคุณกับป้อมเพชรเนี่ยผมถือว่าเป็นไฟต์ที่เรียกว่าไฟต์แห่งปีเลยก็ว่าได้นะคุณคิดว่าไฟต์ rematch ในครั้งนี้เนี่ยมันจะเร้าใจแบบแพ้ไม่แพ้กันยังไงบ้างครับผม
คำถามนี้เป็นคำถามให้กับยอดเหล็กเพชรถูกต้องไหมครับ
ครับผม
ยอดเหล็กเพชรครับคำถามจากสนุกก็คือคิดว่าไฟท์ rematch นี้จะเร้าใจยังไงบ้างครับ
ไฟต์รีแมตช์นี้เป็นผมว่าเร้าใจมากครับเพราะว่าต่างคนก็ อาวุธคล้ายคล้ายกันครับเพราะว่า มีความ ต้องการอยากได้ชัยชนะทั้งคู่ครับผมว่าสนุกแน่นอนครับไฟต์นี้ครับ
โอเคครับขอบคุณมากครับทางสนุกสำหรับคำถามครับ
ขอบคุณครับ
โอเคครับเรามีคำถามเข้ามาครับจากทาง Post Today ครับอยากจะถามตัวป้อมเพชรนะครับป้อมเพชรครับตัวป้อมเพชรเนี่ยเคยเจอกับยอดเหล็กเพชรมาก่อนหน้านี้แล้วครั้งหนึ่งอยากรู้ว่าคราวนี้ได้เตรียมตัวอย่างไรหรือวางแผนอะไรแตกต่างไปจากเดิมที่สามารถแชร์เราได้ไหมครับ
ก็ไฟต์นี้ก็เตรียมตัวเตรียมเตรียมร่างกายครับผมเตรียมร่างกายอันดับแรกแล้วก็ เตรียมเรื่องของอาวุธความแม่นยำครับผม
อาวุธและความแม่นยำนะครับ โอเคครับคำถามถัดไปครับ เป็นคำถามสำหรับ เอ็ม จี อาร์ จาก เอ็ม จี อาร์ ออนไลน์ครับ เป็นคำถามที่อยากจะถามตัวยอดเหล็กเพชรนะครับ ตัวยอดเหล็กเพชรครับ ถ้าครั้งนี้เราสามารถชนะตัวป้อมเพชรได้อีกครั้งหนึ่ง เป้าหมายต่อไปคืออะไรครับ หรือเป็นใครที่เราอยากจะเจอบนเวทีลุมพินี มีอะไรที่เราเล็งไว้ไหมบ้าง เล็งไว้บ้างครับผม สักครู่นะครับ ขออนุญาตเปิดไมค์ของยอดเหล็กเพชรด้วยครับ อีกทีครับยอดเหล็กเพชรขออภัยด้วยครับ
ถ้า ถ้าชนะไฟต์นี้ก็อยากทำใกล้ใกล้ฟอร์มเข้าใกล้สัญญา ONE มากที่สุดครับผมและคู่ต่อยอยากเป็นใครครับผมยังไม่ยังไม่คาดหวังครับผม
โอเคครับผม คำถามต่อไปนะครับผมทางข่าวสดครับ อยากจะถามตัวป้อมเพชรครับ เชิญถามได้เลยครับ สามารถยกมือเข้ามาถามได้เลยนะครับ เปิดไมค์ได้เลยครับ ทางข่าวสด
ครับผมฮัลโหลครับ
ครับสวัสดี
เอ่อขอสอบถามครับว่าถ้าชนะยอดเหล็กเพชรได้เนี่ยคราวหน้าคุณอยากเจอกับใครใน ONE Lumpinee ที่ชกกับสุริยันเล็กก็ชนะเท่ากันอยู่คนละหนึ่งครั้งครับอยากแข่งไฟต์ตัดสินอีกครั้งไหมครับ
ก็ในในไฟต์นี้ถ้าถ้าชนะพี่ยอดเหล็กเพชรได้ ผมก็ ก็วางเป้าหมายในร้อยสามสิบห้าปอนด์เนี่ยแหละว่า อยากชกกับคนที่แบบใกล้สัญญา ONE ใหญ่มากขึ้นอ่ะ ส่วนส่วนเรื่องกับพี่สุริยะเล็กภาคภาคสามก็ผมก็คุยตกลงกันแล้วครับว่าไม่น่าจะเกิดขึ้นครับผม
โอเคครับ ตอนนี้ก็เราเปิดโอกาสให้กับสื่อมวลชนท่านอื่นนะครับ ใครที่อยากจะถามสามารถกดยกมือเข้ามาได้เลยนะครับ เดี๋ยวทางทีมงานเราจะจัดการให้ท่านได้คุยกับนักกีฬาของเราโดยตรงครับ มีคำถามไหมครับ โอเคครับ ดูเหมือนว่าตอนนี้คำถามทุกอย่างของทาง media partner เราจะถูกส่งเข้ามาหมดแล้วนะครับผม โอเคครับ งั้นเดี๋ยวเราไปคู่ต่อไป ยังไงก็ต้องขอขอบคุณยอดเหล็กเพชรและป้อมเพชรมากๆครับ ขอให้โชคดีในวันศุกร์นี้แล้วเดี๋ยวเราเจอกันครับ
ครับครับ
สวัสดีครับ